สาวสวยออกทริปเที่ยวกับครอบครัวลูกชายดาราดัง แฮปปี้นี่แหละว่าที่สะใภ้ตั้งแต่เปิดภาพสาวข้างกายของน้องอชิ ลูกชายฟลุค เกริกพล-โบ ชญาดา ก็ทำเอาสาวๆหลายคนใจสลายแทบจะร้องไห้ เพราะอกหักตามๆกันไปเลยล่ะค่ะ แต่ก็ต่างแสดงความยินดี และชมความสวยของสาวข้างกายน้องฟลุค เราจะได้เห็นภาพน่ารักน่ารักที่ไปทานอาหารกับครอบครัวน้องอชิ อย่างล่าสุดแม่โบและสามีแบงค์กฤชพล สเวตนาน ก็ได้พาน้องอชิและสาวข้างกายของลูกไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ฉลองวันเกิดกันที่ทะเลหัวหินกันอย่างชื่นมื่น แม่โบได้โพสต์ภาพน่ารักน่ารักของพวกเขาจากทริปนี้อยู่เรื่อยๆ วันนี้เราเลยนำภาพและคลิปน่ารักน่ารักสุดอบอุ่น สาวข้างกายร่วมเฟรมกับแม่โบและน้องอชิ แล้วน่ารักมากๆ สงสัยงานนี้ขึ้นแทนว่าที่สะใภ้คนโปรดแล้วมั้งคะเนี่ย